ครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็กลับมาอีกครั้งสำหรับการสอนใช้งาน mod custom npc นะครับผม และวันนี้นะครับผมจะยกระดับการทำ quest ขึ้นใหม่นิดหนึ่งนะครับ คือว่า มันจะเป็นการตอบโต้ระหว่างตัวละครนะครับ ซึ่งก็จะมีมิติมากขึ้นเนาะมันจะไม่แบบว่าจำเจจะมีการพูดคุยกันอะไรอย่างนี้เนาะโอเค เรามาดูกันเลยนะครับ ฉันต้องการเหล็กนายไปตามหาให้ฉันทีนะครับ ถ้าเรากดได้เลยเราก็จะได้ quest นะครับผม อ่าก็จะได้รับ quest นะครับผมโอเค ซึ่ง อย่างเมื่อกี้จะเห็นว่ามีตัวเลือกหนึ่งเนาะมันจะมีคำว่าไม่ด้วยนะครับอ่ะโอเค ผมส่ง quest ไปแล้วนะ ฉันต้องการเหล็กไปตามหาฉันทีนะครับ ได้เลยกับไม่นะ ก็เลยเลือกดู แล้วก็ <laughs> เราลองกดไม่ดูนะครับ เอ็น พี ซี ก็จะด่าเราไอ้ควาย <laughs> นะครับ เอ็น พี ซี ก็จะด่าเราแบบนี้นะครับอ่าถ้าเกิดเรากดว่าได้เลยเราก็จะได้รับ quest ทันทีนะครับ โอเค มาเริ่มกันแบบนี้เลยแล้วกันจะมาสอนกันทำแบบ แบบนี้กันนะครับ มันคือการตอบโต้ของตัวละครเนาะ โอเค เดี๋ยว อันดับแรกนะครับผมตัวเดิมเลยครับผมจอบนะ เอ็น พี ซี บัตนะครับผมนะก็มาต่อกันนะครับผมอ่าผมก็จะอธิบายแบบช้าๆนะครับเมื่อกี้ผม <laughs> ผมอัดไปแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าผมรู้สึกว่าพูดงงมากๆเลยนะครับโอเค เดี๋ยวขอเอา ขนมปังเหรอเอาอะไรเป็นตัวรับ quest ดี เอาเนื้อแล้วกันนะเนื้อเฉยๆนะ โอเค ผมขอย้ายที่ก่อนแล้วกัน <laughs> เอ่อขอไปตรงนี้เนาะ โอเค ส่วนขั้นตอนการทำ quest แบบเมื่อกี้นะครับ ก็คือช้าๆเลยนะครับผม ให้เราคลิกขวานะครับผม แล้วก็ตั้งชื่อตัวละครเราได้เต็มที่เลย ตั้งอะไรก็ได้ ผมตั้งคำว่า จี ไฟ นะครับผม เหมือนเดิมเนาะ จากนั้นก็มาตรงคำว่า global นะครับ แล้วก็มาตรงคำว่า dialog นะครับ add ขึ้นมานะครับหนึ่งอัน แล้วก็ตั้งชื่อ dialog ตรงนี้ ให้เราจำได้ว่ามันคือ quest ของอะไร quest สาม ผมเขียนว่า quest สามเนาะ จากนั้นก็กด dialog เข้าไปข้างในแบบนี้ ทีนี้นะครับผม ตรงนี้จะเป็นส่วนที่ต้องฟังดีๆเนาะ ให้เรากด add ขึ้นมาสามอัน นะครับ add มาสามอัน ตั้งชื่ออันที่หนึ่งว่า รับ quest นะครับผม อันที่สองว่าไม่รับ quest นะครับผม อันที่สามตั้งชื่อว่า quest นะครับผม แบบนี้ โอเค แบบนี้เนาะ จากนั้นนะครับผมให้เราไปทำการใส่ dialog นะครับคำว่าไม่รับ quest ตรงนี้นะครับ เอ้ยคำว่ารับ quest ตรงนี้นะครับจำผิดนะครับ ให้เราไปคำว่ารับ quest เนาะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด dialog text ตรงนี้ แล้วก็พิมพ์ให้ตัวละครมันถามเราว่า นายอยากได้ตังค์ไหมอะไรเงี้ย แล้วก็ใส่เขาเรียกว่าใส่ story ให้มันนะครับผมว่านายอยากได้เงินไหมอะไรเงี้ย พิมพ์ไปเลยนะครับ แต่อยากพิมพ์อะไรก็พิมพ์ไปเลยนะครับ ผมจะพิมพ์ว่าไปตามหาทองมา เอ้ย หาเนื้อดิ โอเค ประมาณนี้ของผมเนาะ ใส่ตรงคำว่ารับ quest นะครับผมแบบนี้ ต่อไปนะครับผมให้มาตรงคำว่าไม่รับ quest นะครับ จากนั้นก็กด dialog text นะครับ แล้วก็ด่า แล้วก็พิมพ์ให้ เอ็น พี ซี มันตอบโต้เรากลับว่า ถ้าเกิดเรากดว่าไม่รับ quest เอ็น พี ซี จะตอบเราว่าอะไรนะครับ ผมก็จะให้พิมพ์ว่าไอ้ควายนะครับ <laughs> ผมก็จะพิมพ์ว่าไอ้ควายในแบบนี้นะครับ โอเค สอง text เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับผมมาตรงคำว่า quest ตรงกลางตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับไม่ต้องใส่อะไร ใส่แค่ quest ก็คือเราไปสร้าง quest ขึ้นมาก่อนเนาะ โอเค ต่อไปนะครับผมให้เราไปสร้าง quest ขึ้นมานะครับ add ขึ้นมาหนึ่งอันนะครับ ไปตรงคำว่า quest เนาะ เมื่อกี้ผมยังไม่ได้สร้าง quest เนาะ ผมสร้างแค่ dialog ขึ้นมา ต่อไปก็กดอย่างนี้นะครับ สร้าง quest ขึ้นมา ได้รับ quest ตามหาเนื้อนะครับผม ตรงนี้ แบบนี้เนาะ อันนี้ก็คือเวลาที่เราทำงานเสร็จ เอ็น พี ซี จะตอบเราว่าอะไรก็พิมพ์ไป ผมจะพิมพ์แค่นี้พอ ต่อไปก็มาตรงนี้นะครับผม ใส่เนื้อเข้าไปนะครับ ให้มันตามหาเนื้อ โอเค ส่งงานที่ จี ไฟว์ นะครับ แบบนี้ เมื่อเราสร้าง quest ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็ไปคำว่า dialog อีกที่นึง quest สามเนาะที่ผมสร้างขึ้นมา แล้วก็คำว่า quest ตรงกลางตรงนี้นะครับ ให้เรายัด quest เข้าไปตรง dialog ตรงนี้ ก็คือตามหาเนื้อนะครับ แบบนี้ โอเคนะ ประมาณนี้เนาะ จากนั้นยังไม่เสร็จนะ จากนั้นมาตรงคำว่ารับ quest ข้างบนตรงนี้นะครับ ให้เรามาตรงคำว่า dialog option ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ กด edit ขึ้นมา ตรงนี้เป็นข้อความตกลงนะครับผม อ่ะให้ตัวละครพิมพ์ว่า คือเราจะให้ตัวละครเราตอบโต้ว่าอะไรได้เลย หรือตกลงก็แล้วแต่เราเนาะ ผมจะเขียนว่าได้เลย แล้วก็ทำการเลือก quest ไปตรงคำว่าตรงนี้นะครับผม รับ quest ตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ได้เลย อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ตรงนี้นะครับ ตรงคำว่า quest ตรงนี้นะ จากนั้นก็มาตรง edit นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ไม่รับ quest นะครับ เราก็เขียนอะไรก็ได้ ผมเขียนว่าไม่ แบบนี้นะครับ แบบว่ามึนๆ ให้ตัวละครมันดูกวนตีนหน่อย <laughs> ไม่นะครับ แล้วก็ไปดูคำว่าไม่รับ quest ตรงนี้นะครับผม อ่า โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยัด dialog advanced นะครับผม แล้วก็ไปยัด dialog นะยัดเข้าไปคำว่า quest คำว่ารับ quest ตรงนี้นะครับ คลิกดูนะครับ แบบนี้นะครับ โอเคนะ ทีนี้ลองกดคำว่าได้เลยนะครับ quest ก็จะเด้งแบบนี้นะครับ เห็นไหม ทีนี้ก็ไปส่งเนื้อนะครับ ส่งเนื้อ ส่งเนื้อ เนื้อวัวนะครับ เดี๋ยวผมขอไปตั้งค่า quest ให้มันทำได้ต่อเนื่องก่อนนะครับ แบบว่าทำได้ตลอดนะ โอเค ส่งเรียบร้อยนะครับ อ่า เสร็จแล้ว ต่อไปลองกดคำว่าไม่นะครับ มันก็จะด่ามาไอ้ควาย <laughs> แบบนี้นะครับ <laughs> โอเคนะ เข้าใจใช่ไหมเออโอเค ได้เลย โอเค แล้วก็จะได้รับ quest แบบนี้นะครับ แล้วก็ส่งเนื้อนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วการทำ quest ซึ่งมันมีการต่อข้อความไปอยู่นะครับ โอเคนะครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็นการ ถ้าเกิดว่าเรากดรับ quest นะครับ ตัวละครจะตอบเราว่าอะไรเนาะ ที่ผมได้พยายามหาอยู่เมื่อกี้นะครับ ก็คือผมจำได้แล้วนะครับ มันคือการที่เราไปใส่ dialog ตรงคำว่า quest ตรงนี้นะครับ อ่า อันนี้คือเมื่อเรากดรับ quest ปุ๊บ ตัวละครจะตอบเราว่าขอบคุณนะสุดหล่อ โอเคจำไว้นะ ถ้าเกิดเราไม่กดรับ quest ตัวละครจะบอกว่าไอ้ควายนะครับ แต่ถ้าเรากดคำว่า เอ่อเรากดคลิกตัวละครมันก็จะเป็น dialog ที่ถามแบบนี้นะครับ โอเคนะ เรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผม กดคลิกขวาไม่ตัวละครจะด่าว่าไอ้ควายแบบนี้นะครับผม ต่อไปนะครับ กดคำว่าได้เลย ตัวละครจะตอบกันว่าขอบคุณนะสุดหล่อ นี่นะครับ แบบนี้ โอเค ตามหาเนื้อมาแล้วฉันให้เงินกับนายนะครับ ทำดีไหมนะ คนบางคนแบบ เฮ้ย กูจะทำดีไหม หรือไม่ทำดีวะ ไม่ทำแล้วกันนะครับ แล้วก็โดนด่า <laughs> นะครับ มันเป็นสีสันของตัวละครเนาะ ของ เอ่อ เขาเรียกว่า เป็นสีสันของ เอ็น พี ซี นะครับ อ่า ประมาณนี้เนาะ โอเค สำหรับวิดีโอในวันนี้นะครับผม วิดีโอในครั้งนี้ก็ต้องขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ <laughs> โอเคนะครับผม ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ อย่าลืมนะครับผม ถ้าต้องการความรู้การทำงานของ Mod Custom เอ็น พี ซี การใช้งานอะไรเงี้ย ก็สามารถดูช่องผมได้ แล้วก็อย่าลืมแบ่งปันความรู้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับผม โอเค แล้วก็เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ